น้ำอยู่โอ้นี่น้ำเริ่มอวยออกแล้ว ระวังได้พ่อใหญ่ครับ จังมาใหม่เนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดเลยครับเอามาเบิ่งเซียนแห รุ่นเด้อครับนี่ ผู้นี้พ่อใหญ่นี่เบิ่งแล้ว พ่อใหญ่นี่อาวุโสกว่าหมู่นะในบรรดาเซียนแหทั้งเบิดนี่ <laughs> โอ้ยังแข็งแรงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับผม
โอ้
เอาทำเรื่องละคนมัก
มักเนาะครับเนาะ
มักเด้มัก้กันหากินเด้เพราะว่า
โอ
อยู่บ้านกับบ่แซ่บก็กินปลาดุกบ้านเฮา
แม่นเนาะบ่คือปลาคองเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น ว่าของเนี่ยแซ่บพวกหมู่ ศัตรูเขาจังได้ย่อมกัน
แข็งแรงพร้อมเนาะพ่อใหญ่ กินปลาคองนี่แข็งแรงพร้อมร่างกายแข็งแรง
ว่าแข็งแรงแล้วสักคะแนน
เออ ได้แน่บ่พ่อใหญ่ นี่บ่ กำลังเนาะพ่อใหญ่ก็กำลังมาบ่นี่บ่ปลาเจ้า
นั่นแหละกำลังมา
โอ้
มาบ่เหิงมาว่าหัน
โอ้ครับครับครับ
5-6 บาท
เอาหวานพ่อใหญ่หวาน
หากินไปหลายวันแล้ว หาไป
โอ้
เขาบอกว่า เขามาแบบไหน เขามาคือกัน แต่แล้วก็ต้องหาวิธีเอาจนได้ละ
เบิ่งพ่อใหญ่ละวานบัดนี้
มาอยากส่งออกจากในบ้าน
โอ้ ต้องรอให้น้ำมันส่งออกจักหน่อยบ่ โอ้ บาดนี้บ่ได้ว่านไกลคือบาดอยู่เทิง เบิ่งพ่อใหญ่เราเบิ่งตอนนี้เบิ่งน้ำอยู่ครับ เบิ่งบาดน้ำอยู่
น้ำบ่เดินเลย น้ำเวียนให้เลยรับปลาเข้ามา
เออ มันก็เลาะไปนี่แหล้วเนาะ นะ พ่อใหญ่เราเบิ่งบาดน้ำอยู่โอ้นี่น้ำเริ่มอวยออกแล้ว เทคนิคแล้วโอ้บ่ได้ปล่อยยาวเนาะพ่อใหญ่ เสือกปล่อยไป 2-3 ว่า
เขาว่าอะไรอะไรคือกัน คือกันแล้วก็อยู่ใน
คือการกำหันเนาะ
เพราะว่าออกจากหันไม่เคยเกี่ยว
เกี่ยวมานี้จังไปนี้เนาะเลาะคือไปนี้ปลาหน่อยโอ้ อ้าวลุ้นเบิ่ง
อยู่หันมันแห้งหลาย
น้ำมันแห้งบ่
แม่น เฒ่าแล้วจะไปสู่ต้องเขามาสิโทษ
โอ้มัน แห้งเฮาก็บ่คือเด็กน้อยเด้เนาะ
แม่น
สู้น้ำแห้งบ่ได้คือว่าแหละ
หากินเบาๆไปหั่นล่ะเทื่อละโตสองโตไปก็พอได้อยู่
อ้าว เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะ
ถ้าน้ำหลายก็เป็นปุ่มคือกัน
อืม อืม เอา
มันได้หลายๆโอ้ยจะมันคนได้
เบิ่ง โอ้เมื่อวานบ่ได้มาเมื่อวานนี่ โอ้หลายตัวอยู่ครับพี่น้อง
ก็ได้ทำนี่ละ ก็คอยหาเล่มหาหยังก็ไปไข่หัวแหขาด
บ่ว่าแล้วเนาะ เออนี่ก็ถือว่าได้อยู่ได้แหละ ว่าละ5ตัว10ตัวเนาะ
นี่ละตามนี่ละ
อืม อืม พ่อใหญ่อยู่บ้านได้ครับนี่พ่อใหญ่
ที่บ้านดอน
โอ้อยู่บ้านดอนนาหม่องเนาะ
แม่น
โอ้
ว่านมันก็ได้มานะเขาว่านี่พักไป
โอ้เมื่อวานเขาเอาปลาขนาด
ไม่ได้มา เฮ็ดรถบ่ได้ เขาบอกว่าเขาโอ้ยมาฮอดเขาว่าเขาใหญ่ร้ายขนาดว่าหนู
เออ อืม
ถ้าได้กะได้เขาแล้ว
คือกัน ผมก็บ่ได้มาเมื่อวานนี่ถือมือโลดนะ
แม่น
มือเขาได้ปลาผัดบ่ได้มาคือกัน
มันรถติดขาด
อืม
ใช้คันแดงขาด
โอ้
บ่ได้ เนี่ย
น่ะ
มันจะได้กระดกกระดอ
<laughs> เออ
หันกะเอ้บานอยู่หันกะบ่เกินบาทละตัวเพื่อบ่ได้ซั่นเด้
บ่ได้ซ้ำเนาะ
แม่น
แหที่สิขาดตื่มอีกน้ำแห้งๆเนาะ
แหขาดแล้วเว้ยมา
โอ้
เฮ็ดจังได๋กันอยู่
มัน ขาดแล้วเนาะแหในหันเนาะ
แต่ละบาทละบาทมันก็ต้องขาดออกเพื่อที่หาตา
อืม อืม
บาท สรุปแล้วหันแหหลังนึงบ่กุ้มพอ10มื้อ
อืม โอ้โอ้เปลืองแหเนาะอืม เอามาเอาหม่องน้ำค่อยๆแนวนี้ไข่กลัวได้เนาะ
ค่อยเก็บค่อยกำไปนี่ล่ะ
อืม
ไม่ได้ยินอยู่ดอก
อืม
ให้หดจับบาทน้ำได้ล่ะ
เออ
หดจับบาทน้ำมันก็บ่ดีคือกัน
ต้องรู้จักบาทมัน
หันหันหามหันไปทิศทางนั้น
อืม ก็แล้วแต่เนาะ
หาดบาทให้หาดกับบ่แม่นบาทเมา
เอา
คือแต่กี้ก็โอ้ยปลาปีนั้นปีปลาขึ้นหลายๆนะที่แม่มันถือ
โอ้ วานอยู่ไสก็ถือบ่ ถ้ามันปีขึ้นหลายๆเนาะ พ่อใหญ่ซ้อมบาดน้ำอยู่
ตัวนี้น้ำแล่นขึ้นเบิดมันก็แพ้บานมันก็แล่นขึ้นพุ่น
อืม ว่าไม้คืออยากให้มันดิ่งลงไป
แม่น
อืม
ให้มันโดดลง
อืมเป็นบาดมันไหล
เวลาน้ำเบิดจังบ้านเนี่ยมันมีอยู่ยามมันโดด
อืม
เด็กใกล้แล้วเด้
ไก่แล้วพ่อใหญ่วะ นี่ เอา เอา โอ้ รอจังหวะมัน เอาเบิ้งรอบนี่ โอ้งามเนาะพ่อใหญ่เนาะรอบนี้ ดึงไปพอดี
เกียนตัวปลาใน
พ่อใหญ่อายุจักปีแล้วครับเดี๋ยวนี้
75
75 ปีโอ้ สุดยอดเนาะยังยาง เพื่อสิมาหอดจุดวานใหญ่นี่โอ้ย
คนเอารุ่นนี้บ่อยากมาไกลหลายละละ
เมื่อยบักใหญ่ โอ้ยหายากครับ
ปลาหลายแล้ว
ฉัน
ท่านนี่ครับ
รักเจ็ดนี่
ถ้าก็เพิ่งมาได้ละปลามาในหลายปีละ
โอ
เฮ็ดแหให้เขาละก็เลยว่ามีแหว่า
้ ก็เลยมาอีกรอบ
เหลือ ก็เลยเอามาใส่
เห็นอยู่ครับบานนี้เห็นอยู่โอ้ หลายตัวเติบอยู่
แต่ว่าบ่ถือก็เสียเลยก็
ระวังได้พ่อใหญ่ โอ้หมื่นเนาะอันตรายกันเลยเนาะ
แม่น
อันตรายมื่นเพื่อกระเหยียบเสือกเหยียบ มันสั้นเนาะ
แม่น
จุดนี้
แล้วน่ะบ่เลิกตกอยู่นี่เพียงแอว้
โอ น้ำหาบ่เลิก
คือว่ามันสิเลิกสิรวมหัวของเฮาครับบ่แม่น
กับโมเมน
เพียงแอว
พอได้เมื่อให้ลูกให้หลานเนาะ
ทุกคือกันนี่
เอา ไปเรื่อยๆพ่อใหญ่
โอ้คือได้สิบ่เต็ม เข้าให้ติดผมขึ้นมาเนี่ย
โอ้เต็มเผาแล้วเนาะ โอ้ยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เมื่อแล้ววันนี้เอ้า โอ้ โอ้ย ผ่านแฮอาวุโสครับนี่ พ่อใหญ่แล้วอายุหลายกว่าหมู่ที่สุดก็ว่าได้ครับ75 ปีครับนี่ตามที่สอบถามพ่อใหญ่ โอ้เมื่อเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่จะแบบเสียท่า
เป็นหยังก่อนพ่อใหญ่
ว่าคันติดเมาคือว่าสิเสียท่าสิเมื่อบ่ฮอด
โอ้คันคือเมื่อวานนี่ฮะ โอ้
เมื่อซื่นเนี่ยเพิ่นเมาแต่เมื่อซื่นว่า
โอ้ ครับครับครับ พ่อใหญ่เอาแนวอันอมเหรียญค่าเหียดเมื่อครับ เพราะใดมันเพิ่มพลังเพิ่มพลังครับผมครับครับครับ
เอ้ยขอบคุณนะครับ
โอ้เมื่อเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
โอ้ สุดยอดเลย
เมื่อละ
ค้อนแหทางหนึ่งค้อนปลาเนาะทางนี้เป็นแหบ่ครับหรือปลากัน
แฮะ
บอกก็เรือปลา
ถ้าจะเอาแหไว้นำมัน
โอ้เอาแหมานำ มาเมื่อครับโชคดีพ่อใหญ่ครับ จังมาใหม่เนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดเลยครับ